ลูกค้าอาหารญี่ปุ่น 24 โต๊ะหนีแผ่นดินไหว เหตุสงบไม่กลับมาจ่ายสักโต๊ะ เกือบครึ่งแสน จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายให้อาคารและโครงสร้างต่างๆ เท่านั้น แต่ยังทำให้ธุรกิจร้านอาหารแห่งหนึ่งต้องเผชิญกับผลกระทบอย่างหนัก เมื่อลูกค้าจำนวน 24 โต๊ะ ตัดสินใจหนีออกจากสถานที่โดยไม่กลับมาจ่ายค่าอาหาร ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งนี้เล่าว่าขณะที่ลูกค้ากำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารอยู่นั้น จู่ๆก็เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ลูกค้าหลายคนตื่นตระหนกและวิ่งหนีออกจากสถานที่ทันที ตอนแรกเราเข้าใจนะว่าทุกคนตกใจมาก แต่พอเหตุการณ์สงบแล้ว กลับไม่มีใครกลับมาจ่ายค่าอาหารเลยสักโต๊ะเดียว รวมยอดเงินทั้งหมดเกือบครึ่งแสนบาท รายได้ตรงนี้สำคัญมากสำหรับร้านเช่นกัน แม้ว่าเหตุแผ่นดินไหวจะเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ยากจะคาดเดา แต่การทำความเข้าใจและความรับผิดชอบซึ่งกันและกัน ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรรักษาไว้